จัดการเรียบร้อยแล้ว
เสร็จแล้วครับ อ่ายังเอาละพี่โค้ก
มันคิดไป
พี่โค้กรู้แล้วใช่ไหมครับ เอาละ พี่โค้กรู้นี่ อ่าทั้งโซเชียลอ่ะรู้ คุณเคยเข้าไปดู story พี่โค้กไหม อะไรนะ story พี่โค้กไหม คุณพี่เออพี่คุย
คุณเคยฟังไหมเพลงดังเมื่อยี่สิบปีก่อน อะไรพี่ Story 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 กันเน็กกันเน็กกันเน็ก
โอ้
ไม่ใช่ story story
ฮะขอขอหนึ่งมุก
ครับผมคือช่วงนี้ประเทศเรามีคอนเทนต์ที่ว่า เราย้ายประเทศกันเถอะ ซึ่งเพื่อนผมคนหนึ่งก็ โดนที่บ้านด่ามาโดนน้องน้องแม่ด่ามาก็เลยว่าจะย้ายประเทศไป
จะย้ายประเทศเหรอพี่
เขาจะย้ายไปประเทศแคนาดาครับผม น้องแม่ครับน้องแม่น้องแม่
เราไม่ได้คุยกับน้องคนนี้มานาน น้องคนนี้เป็นลูกครึ่งเกาหลี ชื่อผักกาดข้าว ผักกาดข้าว
เด 안녕 하세요
เออ เด็ก
อาโซ
เออละสนี่ครับคนนี้เป็นสาวอยู่ที่ไหนครับ
อันนี้คือเล่นมุกวะคะ
อันนี้คือจริงๆพี่ไม่ใช่พี่โค้กพี่ไม่เล่นพร่ำเพรื่อเอ้ยหมายถึงว่า เฮ้ยเอาแล้วเว้ย นะ คุณชื่ออะไรครับ
ชื่อผักกาดค่ะ
ผักกาดอยู่อยู่สถาปัตย์ ที่ไหนครับ
อยู่ภายในจุฬาค่ะ
อ่ามีแฟนยังครับ
อ๋อโสดค่ะ
ไอ้ยะไอ้ยะอ่าสเปคสเปคของคุณนี่เป็นผู้ชายแบบไหน
เอ่อ นิสัยดี
ผิวคล้ำไหม
ผิวโอ้ ไม่ค้ำตาตาไม่แดงอันนี้คือสเปค
อ๋อเฮ้ย นี่เขายิ้มมาเลยนะ คุณเห็นไหม คุณเห็นทั้งวันไหมนี่เขาไขว่ห้างแล้วเขาเอาขาตีนชี้มาที่คุณแสดงว่าเขาอะไรเขาชอบคุณ เขาชอบคุณแต่เขาไม่พูด
อ๋อ อ๋อเก็บความรักของมึงไว้
เก็บความลับของมึงไว้ เป็นการเฮ้ยคุณปฏิเสธคุณปฏิเสธรักได้เยี่ยงนี้เลยเหรอเฮ้ยไปป่าบาเก็บความรักของมึงไว้แดกเอง โอ้คุณไม่กลัวเขาเสียใจ คุณรู้ไหมว่าผู้ชายที่ผิวคล้ำแบบเขาแบบน้ำตาลไหมเนี่ยมันหายากมาก สีน้ำตาลไหม้เกรียมนิดนึงเนี่ยโอ้โหมันหอมนะมันหอมหวาน
เขาไม่เรียกสีน้ำผึ้งเงี้ยหรอ เป็นสีน้ำตาลไหม
อันนี้เป็นสีน้ำตาลแล้วต้องไหม้นิดนึงนะมันจะมีกลิ่นของความหอมของความหวานอ่าคุณเคย ฮะ มีน้องบอกเลยนะ ไฟคลอก โอ้ยยังยังยังคนนี้ยังคนนี้ถือว่าไม่นิดนึงนะเออ เนี่ย เราเราพูดคลิปนี้นานๆให้คนถือกล้องมันเมื่อย ผิวมันเมื่อยอยู่มันทรมานอยู่
พอเจ้เป็นคนถ่ายหนูเลยเป็นคนโดน
นะ เออเราก็เลยลากมันให้มันให้มันทรมานไปอยู่หน้ากล้อง น้องบอกว่าชอบพี่ติวที่ใส่แว่น
กูถอด รอด รอด จะถอดเสื้อไม่ได้
ฮะ เฮ้ยนี่สมชื่อสมปองนะ
สมปองใช่
สมปอง
โกนหัวเลยนะ จะเป็นเนนเลยนะโกนหัว
เออ แม่แม่แม่ที่เป็นเศรษฐี
อ่ะ
แม่ที่เป็นเศรษฐีทำธุรกิจทางน้ำ
ว่าธุรกิจแบบส่งออกทะเลพี่
พายเรือข้ามคลอง
ได้หนึ่งได้หนึ่ง
โบ๊ะบะเออคนนี้คนนี้รักเหมือนลูก
อ่าลูกแท้ๆ
ลูกลูกจ้าง
Wow.